ชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดนครสวรรค์เลือกซื้อของไหว้ภายในตลาดปากน้ำโพอำเภอเมืองนครสวรรค์โดยเฉพาะกระดาษโคมไฟและของตกแต่งสำหรับนำไปประดับบ้านเรือนและร้านค้าก่อนเทศกาลตรุษจีน เจ้าของร้านจำหน่ายเครื่องเซ่นไหว้บอกว่ายอดขายก่อนวันจ่ายถือว่ายอดดีบางรายก็ซื้อของกันมากขึ้นโดยเฉพาะกระดาษไหว้บรรพบุรุษที่มีความเชื่อในเรื่องว่ายิ่งเผามากบรรพบุรุษก็จะยิ่งให้กลับคืนมา ส่วนราคาของไหว้ปรับขึ้นเล็กน้อยแต่สินค้าส่วนใหญ่ยังคงขายราคาเดิม ส่วนอีกจุดหนึ่งคือที่ตลาดสดโคกมะตูมอำเภอเมืองพิษณุโลกก็มีประชาชนไปเลือกซื้อและสั่งจองหัวหมูต้มขาวและหัวหมูพะโล้ไก่ต้มและไก่พะโล้เพื่อเตรียมใช้ในเทศกาลตรุษจีนกันอย่างต่อเนื่อง เจ้าของร้านบอกว่าปัจจุบันราคาหมูอยู่ที่กิโลกรัมละกว่า110 บาททำให้ร้านต้องปรับขึ้นราคาแต่พยายามตรึงราคาหัวหมูไม่ให้เกินหัวละ 1,000 บาทเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อลูกค้าครับ